ในโอกาสต่อไปก็ นั่งสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นการพัฒนาจิต ซึ่งวันนี้ก็ตรงวันที่ 26 สิงหาคม 2563 เสียงมันก้องเลยไหม 2563 ตอนนี้ก็พยายามฝึกจิต ช่วงนี้พยายามที่ ไม่คิดไปเรื่องอื่น ตอนที่เราไม่เคยฝึกจิตเนี่ยเรา คิดปรุงแต่ง อยู่เสมอ นอนหลับไปก็ยังฝันอีก การฝึกจิตนี่ให้มันอยู่กับ อารมณ์เดียว ซึ่ง เพื่อนใหม่ของเราเนี่ยก็เรียกว่ากรรมฐาน เราต้องมีจิตใจที่จะ มีความรักเพื่อนใหม่ของเรา ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หรือพุทโธนี่นะ ระลึกบ่อยๆ จนว่าพุทโธกับใจของเราเป็นอันเดียวกันนะ จนเราจะนิ่ง สงบ คราวนี้บางทีบางครั้งจิตมันก็คิดมากสงสัยมาก ว่าความอยาก มันผลักดันเราอยากจะได้เร็วๆ ทางลัดๆเร็วๆนี่นะ มันผลักดันให้เรามีความอยาก อยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะเป็น แต่การปฏิบัตินี้เพื่อละ ความอยาก ถ้าเราปฏิบัติไปด้วยความอยาก มันก็มีความสงสัยมันก็วุ่นวาย แต่ที่จริงมันก็ง่ายๆ เพียงฝึกจิตให้ คิดน้อยๆลงนะ คราวนี้เราจะอยู่นิ่งๆให้มันคิดน้อยๆมันก็ไม่ได้ มันยังคิดอยู่ มันจิตยังชอบคิดอยู่เราก็ไม่ให้คิดสักเรื่องเดียว อย่างเรา บวชก็มานักบวชก็อุปัชฌาย์จะสอนเกสาโลมา นักขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานักขาโลมาเกสา ก็เรียกว่ากรรมฐานทั้งห้า กรรมฐานห้าอย่างนี้มันก็ ห่อหุ้มร่างกายของเราไว้ อันนี้เป็น กายภายนอก กายภายใน ก็อวัยวะที่ยังเหลืออยู่นะอีก27ประการนั่นแหละ ลึกเข้าไปก็นู่นอ่ะเป็น กระดูกนะเป็นกระดูก ภาษาบาลีเรียกว่าอัฐิ เมื่อเราบริกรรมภาวนาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา บริกรรมกลับไปกลับมา จะสงบ อาจจะปรากฏ ผมขนเล็บฟันหนังขึ้นมาเป็นนิมิตก็ได้ หรือในเบื้องต้น เราอาจจะไม่ปรากฏ เป็นนิมิตอะไร ก็ไม่เป็นไร ก็หมั่นฝึกให้สงบไปก่อน เมื่อเรา บริกรรมอย่างนี้มากๆเข้า จิตอาจจะเหนื่อยแล้วก็จะอยู่คำว่าเกสาเกสา โลมาหรือนักขาทันตาหรือตาโจอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เรา สงบอยู่ในคำบริกรรมนั้นก็ใช้ได้ ในเบื้องต้น เราก็จะมาพิจารณาว่า เกสา ผมเนี่ย มันงามทำไมเรารู้สึกว่างาม ถ้าเราเอาผมใส่ไปในแก้วน้ำน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ น้ำแร่น้ำ ทุกวันนี้หลายอย่างนะน้ำด่าง เราจะดื่มได้ไหมเนี่ย นะผมของเราเอง ถ้ามันเป็นของดี ของงามเอาใส่ในน้ำก็ต้องเพิ่ม คุณภาพให้ดีขึ้น อันนี้ใส่ลงไปในแก้วน้ำมันก็ น้ำก็หมดคุณค่าไป เราก็รู้สึกรังเกียจ เพราะในผมอาจจะมีเชื้อโรคอยู่นะ มีไขมัน ยิ่งเป็นผมของคนอื่นแล้วก็ยิ่งน่ารังเกียจมาก แล้วเราก็ต้องสระ เราต้องสรงน้ำอาบน้ำต้องสระนั่งล้างทุกวัน เพราะ เมื่อไขมันมัน ออกมาแล้วก็ฝุ่นละอองก็จับ ก็เกิดเชื้อโรคขึ้นมาอีก นะเชื้อโรคที่มันเกิดขึ้นในที่ชื้นแฉะเนี่ย เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ผิวหนังนี่ก็เหมือนกัน นะขนก็เหมือนกันเล็บ ฟัน ยิ่งฟันนี่เราจะเห็นชัดนะ เพราะว่ามันเกลือกกลั้วกับน้ำลาย น้ำเสลด อาหารหวานอาหารคาวของเผ็ด รสต่างๆ เข้าไปเนี่ย มันก็ฟันก็เกลือกกลั้วกับอาหารนั้น ก็ต้องทำความสะอาด มองในแง่ของปฏิกูลอาการ32ถ้าบอกว่าการพิจารณากายนี่ ผู้ใดพิจารณากายคตา เหมือนได้ดื่มน้ำอมฤต น้ำที่ไม่ตาย ดื่มแล้วเป็นน้ำอมฤต เป็นอมตะ การพูดไว้อย่างนั้น เมื่อเราพิจารณาแล้วจิตจึงเบิกบาน คลายจากความหลง หลงรัก ในความงามหลงชัง ใน กายคนอื่น แล้วยิ่งพิจารณาลึกเข้าไปถึงข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง ยิ่งเห็นความไม่งาม มากมายขึ้นอีก ข้างใน ผมลงไปก็เป็นหนังหนังลงไปก็เป็นกระดูกกระดูกก็มีสมอง เราบางคนก็เคยเห็นแล้วนะ ไปพิจารณา คนที่เขาตายแล้วนะมีมันสมอง ในอวัยวะน้อยใหญ่ก็อยู่ใน ทรวงอกเนี่ยเต็มไปหมด ลำไส้กระเพาะหัวใจตับไตไส้ปอด ม้าม นี้เป็นต้น ถ้าเราลอกไปหมดแล้วก็มีโครงกระดูกอีก เราจะบริกรรมภาวนาว่า อัตถิกังอัตถิกังก็ได้อัตถิกังปฏิกูรังกองกระดูกปฏิกูล เราอาจจะนึกถึงภาพ กระดูกออกมาได้ชัดเจนนะแต่เราเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับ กระดูก ก็จะเห็นชัด เมื่อจิตสงบแล้วเนี่ย เรียกว่าเป็นสมถะกรรมฐาน จิตที่เรา ในระหว่างวันมีความยินดีพอใจในโลกความสวยความงาม มากๆเราก็ต้อง มาบริกรรมภาวนาพิจารณาในอาการ32ผมไป จำพรรษาที่ลพบุรี พรรษาที่5หลังจากออกพรรษาแล้วก็ พยายามไปเพ่งดู โครงกระดูก นะเป็นพระท่านก็ทำเป็น ใส่ เป็นนั่งสมาธิเอาไว้ห่มผ้าจีวร ก็ เหลือแต่กระดูกแล้วนะ ค่อยๆปุค่อยๆพังไป ท่าน อุทิศร่างกายให้เป็นวิปัสสนาเหมือนกันนะ ใส่ในตู้ไว้ ว่างๆก็ไปเปิดตู้ดู แล้วก็มองจำภาพนี่ให้นิมิตติดตา มันคงกระดูก ชีวิตเราก็ต้องตายตายแล้วก็เป็นอย่างนี้ มันมีอะไรเป็นเราบ้าง กรรมฐานนี่ สำคัญแท้ๆถ้าเราฝึก เกิดประโยชน์มาก ใจสบาย ยิ่งเป็นพระเนี่ย ก็เป็นงานโดยตรงของผู้ถือพรหมจรรย์ละ เราเป็นผู้ถือพรหมจรรย์ เราก็ต้องมาฝึก จิตของเราให้สงบ เพราะการถือพรหมจรรย์นี่ก็ถือพรหมจรรย์ทางกายวาจาเป็นศีล นี้เหลือจิตที่มันยังคิดอยู่ยังพอใจ เราก็ใช้ กายคตา32ข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยมากำกับใจ คิดพิจารณา นี่เมื่อจิตเราสงบดีเนี่ย พิจารณาเห็นกายนี่มันไม่งาม จิตมันผ่องใสมาก ถึงว่าความงามอยู่ที่ ซากผี อะไรงามก็คือใจงามนั่น คนตายมันไม่งาม เมื่อไม่งามเราพิจารณาเห็นน่ะใจมันงามขึ้น แต่ถ้าเราหลงไปเห็นความงาม ใจมันก็มืด ถ้าเราเห็นว่ามันไม่งามใจมันก็สว่าง มันสลดสังเวชเกิดปีติ อิ่มใจเห็นความจริงไง จิตมันเห็นความจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้น อิ่มใจ เห็นความไม่งาม เพราะในเราก็ ฝึก กรรมฐานก้อนนี้ไว้เหมือนกันนะเป็นวิชาที่ต้องฝึกฝนอบรมละ เราจะพุทโธและจิตสงบเราก็มาดูที่กายนี่แหละให้เห็นความไม่งามนี่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพุทโธเกิดขึ้นที่ใจเห็นความไม่งาม พิจารณาบ่อยๆใจก็มีปิติยิ่งเห็นก็เกิดความสุขขึ้นมา ในใจ เราก็ทำมากๆเจริญได้มาก พิจารณาบ่อยๆ เราก็จะแยก จิตออกมาจากกายนี้ได้ ในการพิจารณาใน กายคตา อาจจะเป็นนิมิต ปรากฏขึ้นมาก็ได้นะบางคนนะ ต่อมาเห็นร่างกายนี่มันแตกสลายลงไป จมลงไปในพื้นดิน หรือมันค่อยๆขึ้นมาใหม่ก็จมลงไปอีก แต่ตรงนี้จะเป็นวิปัสสนาแหละ จะเป็นวิปัสสนา ความไม่เที่ยง อยู่ที่กำลังของสมาธิถ้ากำลังสมาธิมีมากมันก็จะเห็นได้ชัดเจนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพระกรรมฐานนิยมกรรมฐานนี่ก็ต้องมีกรรมฐานไว้ ฝึกให้มากๆมีสติมากๆการสวดมนต์การระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็เป็นเครื่องที่ให้เราเคารพ ในพระศาสดาพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าสร้างศรัทธา แล้วก็ลงมือปฏิบัติที่พระองค์ทรงสอน นี่กรรมฐานข้อนี้ ผู้เจริญแล้วได้ดื่มน้ำอมฤตจริงๆเลย เมื่อก่อนหลวงพ่อชาก็เคยเทศเคยสอนว่า ลองลอกหนังเราออกมาดูนะ ต่างคนต่างลอกหนังเนี่ยมันจะแดงไปหมดเลย แดงครึ่งเรื่องหรือมาใช้สันเราก็จะเหม็นคาวตัวเราเองเหมือนกัน ต่างคนต่างลอกหนังมันก็นั่ง เลือดมันจะไหลอาบลงมาตั้งแต่ศีรษะ นะ ใบหน้า ลำตัวที่แขนที่ขามันแดงไปหมดเลยเหมือนกบที่เขาลอกหนังแดงๆ เนื้อแดง มันก็จะกองกันอยู่เต็มไปนี่ คนเดียวเนี่ยกลิ่นคาวมันก็มากถ้าเรานั่งกันอยู่50 60นี่มันกลิ่นคาวตลบอบอวนหมดแล้ว มันเริ่ม เลือดมันโดนกับอากาศ มันเสื่อมคุณภาพมันก็ แบคทีเรียก็ทำงานนะ กินข้าวก็ นี่ถ้าเราลอกเนื้อลอกหนังออกมาได้อย่างนั้นนะ นั่นเป็นกรรมฐานที่สำคัญที่นักปฏิบัติต้องพยายามโดยเฉพาะ พระสงฆ์พระภิกษุสามเณรต้องฝึก ปฏิบัติ มองเห็นชัดในกาย เมื่อเห็นชัดในกาย ความไม่งามเห็นซากผีในตนก็คือเห็นพระนิพพาน เห็นก้นกายเป็นก้นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เห็นพระนิพพาน เห็นกายนี้ไม่สวยก่อนพอไม่สวยแล้วมันลงไปแตกสลาย อีกครั้งหนึ่งนะ เห็นธรรมบรรลุธรรมได้ นี่พากันฝึกอบรม วันนี้ก็เป็นวันพระ เป็นวันที่ประเสริฐก็เราต้องเร่งความเพียรปฏิบัติให้เข้มข้นขึ้นอีก เพราะอะไรเรามีทุกข์อยู่เบื้องหน้าถ้าเราไม่ปฏิบัติเราเจอทุกข์เราก็ไม่มีกำลังจะไปต้านทานนะ เราต้องฝึกไว้ อย่าประมาท ให้เห็นธรรมกันในชาตินี้ บรรลุธรรมชาตินี้ให้ได้ ตั้งเป้าหมายสูงสูงเอาไว้แล้วก็ทำตามเป้าหมายของเรา ให้ได้ ให้ตั้งใจต่อไปก็ฟังแปลเป็นภาษาอังกฤษ